การจารใบลานเริ่มด้วยเอาใบลานสอดเข้ากับก๊อบลาน ให้ด้านที่มีความมันเป็นลานหน้าแรก เริ่มจานบรรทัดแรกให้ห่างจากขอบซ้ายมือ5 เซนติเมตร จานใต้เส้นบรรทัด เมื่อจานสุดเส้นก็จะเหลือไว้เป็นขอบ5 เซนติเมตร ในการจานจะมีข้อควรระวังคือ จะต้องหยุดจานก่อนถึงรูเจาะร้อยสายสนองด้วย เมื่อถึงบรรทัดสุดท้ายก็จะจานเหมือนบรรทัดที่1แล้วจึงพลิกด้านหลังเพื่อเริ่มต้นจานใหม่ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน